สวัสดีครับ ก่อนอื่นขอแนะนำการใช้งานระบบจัดทำรายงานการรับจ่ายถุงยางอนามัยและสารหล่อลื่นผ่านระบบ Online โดยพื้นฐานของโปรแกรมนี้ถูกออกแบบมาให้ทำงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ดังนั้นท่านต้องทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนทุกครั้งเพื่อเข้าใช้งาน โดยท่านสามารถเข้าใช้งานระบบผ่านทางเว็บไซต์ www.aidsstithai.org ซึ่งเป็นเว็บไซต์หลักของสำนักโรคเอดส์วัณโรคและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ระบบรายงานการรับจ่ายถุงยางอนามัยและสารหล่อลื่น หรือตอ.100ผ่านระบบ Online ถูกพัฒนาขึ้นโดยสำนักโรคเอดส์วัณโรคและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างระบบรองรับความต้องการ และการบริหารจัดการถุงยางอนามัยของหน่วยงาน ที่ได้รับการสนับสนุนถุงยางอนามัยจากสำนักโรคเอดส์วัณโรคและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อันได้แก่ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 1 ถึง 12 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัด และโรงพยาบาล ซึ่งมีรายละเอียดและเมนูต่างๆ ในการใช้งานดังนี้ 1. เมนูหลัก 2. ลงชื่อเข้าใช้งาน 3. วิดีโอสาธิตการใช้งาน 4. ข่าวประชาสัมพันธ์ 5. ปฏิทิน และ 6. ลิงก์ที่เกี่ยวข้อง โดยสิทธิการเข้าใช้งานถูกแบ่งออกเป็น 3 สิทธิ์ ได้แก่ สำนักงานป้องกันควบคุมโรค สามารถเรียกดูรายงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และโรงพยาบาลในพื้นที่ความรับผิดชอบได้ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สามารถเรียกดูรายงานของโรงพยาบาลในพื้นที่ที่รับผิดชอบได้ โรงพยาบาลสามารถเรียกดูรายงานของตนเองได้เพียงอย่างเดียว โดยในวิดีโอสาธิตขอสาธิตเพียงสิทธิการเข้าใช้งานระดับของสำนักงานป้องกันควบคุมโรค โดยเริ่มต้นใช้งานด้วยการเข้าสู่ระบบ โดยกรอกชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านให้ถูกต้อง จากนั้นกดปุ่มล็อกอิน